แล้วก็ด้วยความที่เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศร่วมสมัยเนี่ยนะครับ ทั้งโควิด ทั้งน้ำท่วม เราก็เลยขมวดประเด็นทั้งโควิดและน้ำท่วมเนี่ยมาเป็นประเด็นที่เราจะตั้งวงชวนหาเรื่องปากท้องต้องสู้กันในวันนี้ครับ เราบอกว่าโควิด แล้วก็สายน้ำละลายทรัพย์ เหลือไว้เพียงหนี้ ตกลงจะสู้ต่อหรือจะพอกันแค่นี้ครับ อาจารย์สุรชัย
อื้อฮือ
โอ้โหมันไปต่อลำบากจริงนะ คือลำพังโควิดก็เอาตัวไม่รอดแล้วนะ ถ้าถ้าอุปมาอุปไมยเอาคำโบราณโบราณบอกว่า
ครับ
ความวัวยังไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก หรือบอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก แต่กรณีนี้ผมอยากจะบอกว่าโควิดก็ทุกเข็น เจอน้ำท่วมเข้าไปอีก
อ่า
ลำเค็ญหนักเลย ก็เลยไม่รู้จะเอาไงกับชีวิตดี <laughs> อาจารย์สุรชัยแนะนำหน่อย
จะเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
<laughs> จะสู้ต่อ หรือจะยังไง
ก็ได้นะ จะเรียกว่า
อ่าฮะ
ซวยซ้ำซวยซากก็ได้นะ
ครับ เออ
เออบางทีก็
ครับ
มันเป็นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้
เออ ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดหรือว่าภัยภัยธรรมชาติเนี่ย
แต่ผม
มันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้
ผมอยากจะพูด ขอขอแทรกเอ่ออีกนิดหนึ่งนะอาจารย์สุรชัยอาจารย์รักษณ์
ครับ
คืออาจารย์สุรชัยบอกว่ามันอยู่นอกเหนือเอ่อการควบคุมมันเป็นภัยธรรมชาติ
ครับ
แต่ ผมกลับไปค้นค้นดูนะอาจารย์สุรชัยอาจารย์รักษณ์
ครับ
ตั้งแต่มีคสช.เรื่อยมาเนี่ยนะครับ เรามีองค์กรหนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคคสช.ตามคำสั่งคสช.
อืม
ที่เอ่อ สี่สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ องค์กรนั้นก็คือองค์กรที่เรียกว่าสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ครับ
เจตนารมณ์ขององค์กรนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นหน่วยงานหลักที่กำกับดูแลและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีภารกิจสำคัญหกด้านด้วยกัน
อืม
หนึ่งในหกด้านก็คือภารกิจว่าด้วยการจัดการน้ำท่วมและอุทกภัย
อืม
หน่วยงานนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่จนถึงบัดนี้ ผมไม่รู้ว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง แล้วมันปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง
อืม
แล้วกรณีน้ำท่วมตอนนี้เนี่ย ไปดูข้อมูลของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกว่า มีความเสียหายเกิดขึ้นกระจายอยู่ สามสิบ จังหวัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อำเภอ
อืม
แปดร้อยห้า ตำบล สี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า หมู่บ้าน
ครับ
ครัวเรือนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไม่น้อยกว่า สองแสน ครัวเรือน
อืม
มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว เจ็ด คน จนถึงขณะนี้นะครับ จนที่เราคุยกันอยู่เนี่ย เรายังไม่เคยเห็น หัวขบวนของสำนักงาน ทรัพยากรน้ำแห่งชาติออกมาพูดอะไรเลยนะ อาจารย์อารักษ์ อาจารย์สุรชัย
ครับ
นะครับ แล้วก็หน่วยงานนี้เนี่ยมีศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤตด้วยนะ เออมี Ad hoc Crisis Center อยู่ในศูนย์นี้อยู่ในสำนักงานนี้ ก็ยังไม่เคยยินเสียงอะไรเลยว่าไอ้ Ad hoc Crisis Center เนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างในขณะที่ชาวบ้านจะเป็นจะตายจากน้ำท่วมตอนนี้นะครับ
อืม
เลขาศูนย์เป็นใครผู้อำนวยการศูนย์ก็คือรองเลขาธิการของ สำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติ คุณสำเริงแสงภู่วงศ์ แล้วมีประธานคณะกรรมการน้ำแห่งชาตินะทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ย
อืม
อาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัยแล้วเป็นแฟนชวนหาเรื่องปากท้องต้องสู้ลองเดาสิครับว่าใคร
ครับ
เออ
พล
นายก
ใครอ่ะ
เอกประวิตร
ฮะ อ๋อ รองนายก
พลเอกประวิตรวง
อ๋อ
<chuckles>
เอ่อวงสุวรรณครับเป็นประธาน
อืม
อ๋อ
อืม
คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติแล้วรองประธานใครรองประธานชื่อจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ครับ อืม
ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีกรรมการโดยตำแหน่งอีกสิบเจ็ดคนนะกรรมการโดยตำแหน่งเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร
อืม
ธรรมชาติรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็ปลัดกระทรวงสารพัดกระทรวงเลยสิบเจ็ดคนบวกผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมดอีกหกคนนะครับเบ็ดเสร็จยี่สิบเจ็ดคน ผมยังไม่เคยเห็นยี่สิบเจ็ดคนนี้มาเอะอะอะไรในขณะที่ชาวบ้านจะเป็นจะตายนะ จนวันนี้นะครับแล้วเข้าไปดูล่าสุดเนี่ยมีการประชุมคณะกรรมการเนี้ยล่าสุดเนี่ยเมื่อต้นเดือนกันยายนนี้ยังไม่หือไม่อือกับสถานการณ์
อือฮึ
วิกฤตของน้ำท่วมที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราขณะนี้มีหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพหลักรับผิดชอบแต่ว่าผลงานก็อย่างที่ เล่าให้ฟังนะครับเราไม่ได้บอกว่าผลงานหลอยถ้วยนะเราบอกว่าผลงานก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยเรายังไม่เห็นมีความปฏิยาตอบสนองอะไรจากคนที่รับผิดชอบเลย นะครับอาจารย์อารักษ์ฟังแล้วเป็นยังไงครับอาจารย์
<chuckles> เดี๋ยวต้องพี่สุรชัยพูดต่อก่อนครับ <laughs>
<laughs> นี่ถ้าเกิดพี่บวยไม่ไปหาข้อมูลมาผมก็ก็ไม่ไม่น่าจะมีคนจำได้นะ
อ่าฮะ
ผมเองก็ไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่ามีหน่วยงานนี้
ครับ
นะครับมีคณะกรรมการมีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยซึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งก็น่าเป็นที่น่าเสียดายว่า เอ่อเรามีหน่วยงานเรามีงบประมาณเรามีคนทำงาน เรามีเครื่องไม้เครื่องมือพอสมควรนะ
เออ งบประมาณอาจารย์สุรชัยผมเติมเรื่องงบประมาณนะปีสองหมื่นกว่าล้าน
ที่ผมพูดเมื่อสักครู่ว่า โอ้เยอะมาก
อืม
ปีหนึ่งสองหมื่นกว่าล้านเอาภารกิจเรื่องจัดการน้ำท่วมอ่ะสองหมื่นกว่าล้านนะครับ
เยอะมาก เออ อ่า
เออ
และครับแล้วเราก็จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาตลอดนะ เดี๋ยวก็น้ำท่วมพอน้ำท่วมก็ระบายน้ำทิ้งพอระบายน้ำทิ้งเดี๋ยวก็จะเป็นน้ำแล้ง
ครับ เออ ครับ
ภัยพิภัยแล้งมาพอภัยแล้งมาก็ต้องมาขุดบ่อต้องมาลอกคลองแล้วก็
อืม อ่าฮะ ครับ ครับ
เอาน้ำมาแจกจ่าย
อืม
นะครับ เพราะสิ่งที่ผมพูดเมื่อตอนแรกเลยก็คือว่า
อืม
ภัยพิบัติพวกนี้เป็นภัยพิบัติที่ควบคุมไม่ได้
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เขาเกิดขึ้นจะเป็นมรสุมเป็นอะไรมันควบคุมไม่ได้
อือฮึ
แต่ มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
ใช่ ใช่
มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการต่างประเทศที่เขาเจริญกว่าเราเยอะแยะเลยเขาก็มีภัยพิบัติเยอะ
ครับ
อันนี้มันอยู่ที่การบริหารจัดการ
อืม
ตั้งแต่การ ประเมินการประมาณการคาดการณ์ก่อนเกิดเหตุ
ครับ
และพอเกิดเหตุ
อือฮึ
แล้วก็หลังเกิดเหตุ นะครับผมคิดว่าเอ่อถ้าจะมาเทียบสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
เราก็จะเห็นว่า เอ่อ พายุเข้าหรืออะไรเข้าเนี่ยช่วงหลังๆนี่ก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่าเรา เรารู้ล่วงหน้าพอสมควรนะ ใช่ไหมอาจารย์พี่บ๊วยอย่างน้อยพยากรณ์เดี๋ยวนี้แม่นขึ้นนะ
ครับ อะฮะ ใช่
เออพายุชื่ออะไรแปลกๆเนี่ยจะมาเมื่อไหร่จะเข้าด้านไหนอะไรเงี้ย
ๆ ครับ อืม
ต้องถือว่าเทคโนโลยีก็ช่วยเราเยอะ นะครับ
ครับ
แต่แต่ไอตอนจะเข้ามาเนี่ย เอ่อคนก็ไปสนใจแต่การที่พายุจะเข้ามา แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีใครเอ่อเข้าไปดูรายละเอียดว่าแล้วพื้นที่ที่มีโอกาสท่วมบ่อยๆเนี่ย
อืม อืม
เขาได้มีการวางแผนการจัดการพื้นที่เขายังไงบ้าง
ครับ
อ้าวเอาอย่างกทมเราเนี่ยตกเป็นตกเป็นขังตกเป็นขังน้ำรอระบายเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ต้องเราก็ไม่รู้นะว่าระหว่างที่มันจะไม่มาในฝนเนี่ย
อืม
มันมีการลอกท่อมันมีการจัดการมีการ เปิดช่องระบายน้ำมีการเพิ่มจุดระบายน้ำเนี่ย
อือฮึ
มากน้อยแค่ไหน ส่วนใหญ่ก็จะมารู้เอาตอนที่มันเกิดเหตุแล้ว
อืม
เออท่อตันมั่งละอุโมงค์เสียมั่งละ อะไรต่างๆเนี่ยเครื่อง
ครับ ใช่
เครื่องสูบน้ำอย่างแถวปทุมแถวบ้านแถวบ้านผมเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยท่วมหนักมากในช่วงต้นต้นถนน
อืม ครับ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเครื่องสูบน้ำลงเจ้าพระยา มีทั้งหมด
เออ
เอ่อสิบเอ็ดเครื่อง
อืม
แต่ใช้งานได้สี่
โอ้โฮ
ไม่ถึงครึ่ง
โอ้ ครับ
ก็ระดมการซ่อมแซมซ่อมใหญ่เลยจนกระทั่ง
เออ
ก็ต้องใช้เวลาหลายวัน
ครับ
ทีนี้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องของการบริหารจัดการ
ใช่
เอ่อการรับมือการเตรียมล่วงหน้าการจัดการในเรื่องเขาเรียก
อืม
ภูมิประเทศแผนภูมิอะไรต่างๆเอ่อ
อืม ครับ
เราเคยได้ยินตอนภัยแล้งแล้วบอกว่า
อือฮึ
น้ำใน ในเอ่อเขาเรียกอะไรนะที่
ไอ้เขื่อนเหลือเท่านู้นเท่านี้ใช่ไหม?
นครสวรรค์เขาเรียกอะไรนะบึงอะไรนะ
อา บึงบอระเพ็ด
บึงอะไรนะบึงบรเพชรอ่ะ
บึงบอระเพ็ด ครับ
โอ้ผมเคยไปตอนเมื่อหลายๆปีที่แล้วนะ ไปยืนดูนี่ผมหาขอบไม่เจอเลยนะ
ครับ
คือคือใหญ่มาก
เออ ครับ
แต่ว่าตอนแล้งนี่คือแล้งติดเลย
อืม ติดก้นบ่อเลยเหรอ ก้นบึง
เออ
ใช่ใช่
เลยเหรอ?
ครับ
ครับหนักครับ
เคยไปนี่ตกใจเลย
ครับ
<chuckles> แล้ง
เราเรา
โอ้โฮ
จริง ๆแห้งเลย
เราก็นึกในใจว่าไอ้ตอนที่หน้าแล้งเนี่ย
เออ อืม
ทำไมเขาไม่ขุดให้มันลึกลงไปสักสามเมตรสี่เมตรไล่ไปเลย
ครับ อะฮะ
มีงบประมาณก็ขุดไล่ไปพอหน้าน้ำมาคราวนี้นอกจากมันจะรับน้ำได้เยอะขึ้น
ครับ อืม
มันปีต่อไปมันอาจจะไม่แรงเท่านี้ก็ได้
ครับใช่
อืม
ใช่
อันหนึ่งอันหนึ่งแล้วก็คิดเองว่าหน่วยงานไหนจังหวัดเขาเป็นคนดูแลเหรอถ้าจังหวัดคงไม่ไหวมั้งต้องใช้
อือฮึ อืม
เรียกว่าแบ็คโฮต้องผมเคยได้ยินอยู่ครั้งหนึ่งเขาบอกว่า
ครับ
เกณฑ์ชาวบ้านที่มีรถแบ็คโฮมา
อืม
ใครอยากได้ดินไปทำการเพาะปลูกไปถมดินไปอะไรมาขนไปฟรีเลย
อืม
อย่างเงี้ยที่สุดแล้วมันคืออะไร
ครับ อืม
ตามยถากรรม
ตามมีตามเกิด ตามมีตามเกิด
เออตามยถากรรม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้คือ
เออ
อืม
คือถ้าพี่บ๊วยยืนยันว่ามีใช่ไหมที่เมื่อกี้พูดเนี่ยไม่ใช่เฟกนิวนะ
มีครับ มีครับ อยู่กับสำนักนายกรัฐมนตรี
มีงบปีสองหมื่นกว่านะ เออมีผู้หลักผู้ใหญ่
สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับครับ
มีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลเนี่ย
อะฮะ
ผมคิดว่าปัญหาวันนี้คือหนึ่งเนี่ยผู้ผู้ประกอบการหรือชาวบ้านเนี่ย นะครับ
อืม
ไม่อยากสุ่มเสี่ยงเหมือนกับวันนี้คนที่ คนในจังหวัดที่ซวยหนักที่สุดตอนนี้คือชัยภูมิ
ครับ
เท่าที่ติดตามข่าว
ใช่
ท่วมแบบสองเมตรอะไรเงี้ยนะ
อืม
และแถมได้ยินว่าท่าน อะไรผู้ใหญ่ในจังหวัดบอกว่าอาจต้องใช้เวลาหนึ่งเดือน
อืม
ในการทำให้มันแห้งลง
ครับ
ลองคิดดูคนที่บ้านจมน้ำเดือนหนึ่งอ่ะ
ใช่
เออที่ไม่ได้อยู่ที่ แห้งๆเนี่ยนะครับหนึ่งเดือนเนี่ย
ครับ
จะอยู่กินยังไง
อืม อืม
ธุรกิจมันจะพังพินาศขนาดไหน
ครับ อืม
เอออันนี้ก็คือประเด็นต่อมาว่า ล่วงหน้าว่า
อืม
วางแผนจัดการตอนเกิดเหตุ
ครับ
แล้วก็ต้องมีมาตรการรับดูแลรักษาเยียวยาเขาด้วย
อืม
นะครับซึ่งวันนี้ระหว่างเกิดเหตุเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น ไม่รู้ว่าหน่วยงานก็อาจจะทำงานอยู่นะครับแต่ที่เห็นออกมาเป็นข่าวเนี่ยจะเป็นและทีมกู้ภัย ที่เข้าไป
อือฮึ ครับ
เออและทีมที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานโดยตรงมีกี่ทีมมีทีมอะไรบ้างเนี่ยอันนี้อยากให้ ให้ดำเนินการแบบ แบบเต็มที่เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยโอ้โหจมน้ำขนาดนี้นี่หนักมาก
อือฮึ
ทั้งทั้งอะไรทั้งชาวบ้านทั้งธุรกิจร้านค้าทั้งวัดวาอาราม
อืม
ครับ
พระนี่ สวดมนต์ไม่ได้เลยนะถ้าสวดมนต์ได้คงสวดให้วัดตัวเองแห้งก่อน
เออ
นะครับ
ครับ อืม
น่าสงสาร แล้วก็มาตรการต่อมาก็จะเยียวยายังไงจะช่วยเหลือเขายังไง
อืม
มาตรการทางการเงินที่พี่บ๊วยตั้งตั้งโจทย์ไว้แล้วเฮ้ย
ครับ
คนเป็นหนี้นี่จะเอาไงต่อชีวิตนี้
ใช่ เพราะทรัพย์สินละลายหายหมดอะ แต่ว่าหนี้มันยังโด่เด่อยู่เลยอะ
เออ มันไอเป็นหนี้
มันยังไงมันก็ไม่หายไปครับ
ไอไอเป็นหนี้เนี่ยมันเป็นเป็นอยู่แล้วนะน้ำท่วมหนี้มันก็ไม่ไม่ลอยตามน้ำไปนะ
เออ ใช่ ครับ
แถมอะไรรู้ไหมแถมระหว่างน้ำท่วมเดือนนึงเนี่ยดอกเบี้ยมันยังเสื่องงอกได้อีกด้วยนะ
<chuckles> เออ เออ เนี่ยสิ
ดอกเบี้ยก็ไม่จมน้ำนะ
ครับเออ
เออ ซึ่งแบงค์ทั้งหลายเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะแบงค์หรือนอนแบงค์เนี่ยเฮ้ยคุณต้องเข้าใจว่าเฮ้ยหนึ่งเดือนสองเดือนที่เขาทำหากินไม่ได้เนี่ยมีรายได้ไม่ไม่ได้เนี่ยเฮ้ยอันนี้มันต้องงดอย่าไปให้ดอกเบี้ยมันงอกงามนะ
อะฮะ ครับ เออ อะฮะ
นะครับไอ้มาตรการอย่างนี้มันควรจะรีบรีบออกมาอย่างน้อยเป็นขวัญกำลังใจ
ใช่ อะฮะ
นะครับเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวพอน้ำลดนะครับ ก็ต่างคนต่างก็ลืมๆกันไปเจ้าๆกันไป ไอ้ความซวยก็จะไปตกที่ชาวบ้านกับผู้ประกอบการ
อืม ครับ
นะครับมันก็ยังไม่มีมาตรการ
ใช่
อย่างเก่งก็เห็นเจ้าหนี้แต่ละแบงค์ทั้งแบงค์รัฐส่วนใหญ่เป็นแบงค์รัฐนะครับ ก็จะออกมาเรื่องช่วยเหลือมีมาตรการซึ่งมาตรการเหล่านั้นนะเป็นมาตรการสำเร็จรูป
อือฮึ
เรียกว่ามีภัยพิบัติน้ำท่วมไฟไหม้ที่ไหนก็งัดออกมา พักหนี้ไปหกเดือนพักหนี้ไปสามเดือน
อืม
แต่มัน คนมันทำมาหากินไม่ได้มันไม่มีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
ครับ
นะครับ การพักหนี้การลดหนี้ก็โอเคถือว่าช่วยแล้วส่วนหนึ่ง
ครับเออ
แต่ ไอ้คนมันยังอยู่ไม่ได้หรอกแค่นี้
เออ
ต้องมีกินมีปากท้องมีอะไรอย่างเงี้ยต้องมีมาตรการมาเป็นเป็นแบบหนึ่งสองสามออกมาให้มันชัดเจน
ใช่ อืม
นะครับให้เขามี
ครับ
อะไรปากท้องกินได้ในสักเดือนหนึ่งจะทำยังไง
อืม ครับ
เออมันต้องให้เขากินได้อยู่ได้
อืม อืม
ส่วนทำมาค้าขายรายได้เนี่ยจะต้องค่อยๆเป็น นะครับนอกจากเรื่องหนี้ที่จะต้องดูแลเขาลดให้เขางดให้เขาเนี่ย
อืม ครับ
ไอ้บรรดาสาธารณูปโภคทั้งหลายเนี่ยต้องงดให้เขาต้องลดให้เขา
อา
ใช่ไหมไอ้ประกงสังกัดไอ้ประกันสังคมเอ่ย
ครับ อ อืม
นะครับภาษีภาษีเอ่ยเนี่ย
อืม
พื้นที่อย่างเงี้ยควรจะจัดการแบบเป็นแพ็กเกจให้เขาเลย
ใช่ เออ
ครับเขาถึงจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เดียวดายนะ
ครับ ใช่ไม่ได้ถูกทอดทิ้ง
นะครับ
อะฮะ
ไม่ได้ถูกทอดทิ้งนะไอ้ไอ้ณวันเผชิญหน้ากับน้ำท่วมเนี่ย
ครับ อืม
หน่วยงานอาจจะยังเข้าไปช่วยไม่ทัน แต่พอเริ่มอาการสถานการณ์ที่มันเบาลงปั๊บเนี่ยหน่วยงานต่างๆเนี่ยต้องถือว่าเป็นหน้าที่ต้อง หนึ่งสองสามเลยไม่ต้องไม่ต้องทวงถามเลย นะครับซึ่งอันนี้อยากจะเห็น
อืม
ส่วนจะตัดสินใจยังไงต่อเนี่ย
ใช่ อืม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที นะครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้อาจารย์อารักษ์เขาขมวดก่อนแล้วเดี๋ยวมาค่อยเสนอแนะว่าเฮ้ยวิธีคิดวิธีต่อไปมันจะต้องตั้งหลักกันยังไงต่อ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อือฮึ